เรียนท่านผู้อำนวยการฝึก คณะวิทยากรแล้วก็ท่านหมู่เกียรติและ ลูกเสือชาวบ้านที่ เคารพรักทุกท่าน นับจากนี้ไป ท่าน เป็นลูกเสือชาวบ้านสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ลูกเสือนั้น เป็นพี่น้องกันทั่วโลก ลูกเสือ จะต้อง เป็นมิตร ไม่มีแบ่งพรรคแบ่งฝ่าย การผ่านการฝึกอบรมจึง ถือว่าท่านได้ผ่านการสร้างความปรองดองตามนโยบายของรัฐบาลแล้ว ตลอดระยะเวลา ทั้ง ห้าวันสี่คืนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขอยู่ด้วยกัน นับว่าเป็นประสบการณ์ อัน ที่ท่านจะไม่มีวันลืมนะครับ อุดมการณ์ของลูกเสือคำปฏิญาณตน ตลอดจน สิ่งต่างๆที่ท่านได้ร่วมกระทำกันในห่วงการอบรม ห้าวันสี่คืนที่ผ่านมานี้ ถือว่า เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องให้ท่านนั้นยึดมั่น ไปพฤติประพฤติปฏิบัติตนดังคำปฏิญาณตนตลอดไป และที่สำคัญ ผ้า ผูกคอพระราชทานที่ทุกท่านได้รับนั้น ขอให้ถือเป็น ส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของท่าน ขอให้เก็บรักษาไว้ในที่อันสมควรทั้งเครื่องหมายและก็ผ้าผูกคอ ขอให้ท่าน รักษา ผ้าผูกคอนั้นอยู่กับท่านตลอดอย่าได้ ไปวางหรือเก็บในที่อันไม่สมควร ขอให้ท่านระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานผ้าผูกคอให้แก่ พวกเราในครั้งนี้ ในโอกาสนี้ ผม ขอขอบคุณทางคณะวิทยากร คณะกรรมการดำเนินงานที่ได้ให้ความรู้ ประสบการณ์ต่อคณะลูกเสือชาวบ้านทุกคน ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องลูกเสือชาวบ้านทุกท่าน ที่ผ่านการอบรมและ ร่วมพิธีพระราชทาน ผ้าผูกคอในครั้งนี้ ในโอกาสนี้ ขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือ ตลอดจนพระบารมี แห่งองค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวและ พระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบิดาแห่งลูกเสือไทย ตลอดจน พระบารมีของ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้โปรดดลบันดาลให้ลูกเสือชาวบ้าน พร้อม ด้วยครอบครัว จงเปี่ยมไปด้วย พลังความคิด พลังปัญญา พลังแห่งจิตวิญญาณของลูกเสือ เพื่อเป็นพลังในการสร้างความดีแก่ตนเอง แก่ท้องถิ่นและประเทศชาติสืบไป บัดนี้ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้ว กระผมขอปิดการอบรมลูกเสือชาวบ้าน ของอำเภอหนองสองห้อง รุ่นที่ เจ็ดหก โทษครับ รุ่นที่ เจ็ดสี่หกสองทับสอง ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
กองลุกทำความเคารพประธานปฏิญาณ มือลงนั่ง ครับกราบขอบคุณท่านประธานท่านนายอำเภอนะครับท่านแขกผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านที่ให้เกียรติสละเวลามาร่วมเป็น สักขีพยานในพิธีเข้ารับผ้าปกครองพระราชทานของการฝึกอบรมลูกเสือชาวบ้าน ของอำเภอหนองสองห้องประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในวันนี้เป็นอย่างสูงครับครับพี่น้องลูกเสือชาวบ้านที่เคารพครับเรายังมีพิธีปิดอีกพิธีหนึ่งก็คือที่หน้าเสาธงเป็นการปิดของ ลูกเสือชาวบ้านนะครับเพราะนั้นกระเป๋าอะไรเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับก็ลุก เชิญทุกท่านที่หน้าเสาธงครับ เชิญชวนคณะวิทยากรทุกท่านเลยนะครับ